ฟังเอาถอนเอาถอนถึงบนอ่อนซ้อนสีลำพื้นแบบเก่าเดินออกจากป่าเป้าสิแวเข้าป่ากระเดา ออกป่าเป้า ป่าเป้าออกป่าเป้าก็เป็นลนโน้นสุขมีป่ายุ่งยางหลายป่าตะเคียนเลี้ยนล้อมจอมลอยกัน ลอยกันปีนผาสั้นสั้นแต่ปางนั้นเกินมวนจำได้ดีดีส่วนกระบวนเบื้องเรื่องเดิมแถมเติมเพิ่มแถมเติมเพิ่มแบบเก่าเฮาอีสานสืบต่อไปนานนานอย่าสุลืมเนื้อป่า ฟังเอาถอนเอาถอนถึงบทอ่อนซ้อนสีลำพื้นแบบเก่าเดินออกจากป่าเป้าสีแบเข้าป่ากระเดา ออกป่าเป้า ป่าเป้าเป็นลนโนนสุขมีป่ายุงยางหลายป่าตะเคียนเลียนล้อมจอมรอยกัน รอยกันปีนผาสั้นสั้นแต่ปางนั้นเกินมวนจำได้ดีดีต่วนกระบวนเบื้องเรื่องเดิมแถมเติมเพิ่มเติมเพิ่มแบบเก่าเฮาอีสานสืบต่อไปนานนานอย่าสุลืมเนื้อป่า
พี่น้องเอ๋ยเศรษฐีท้องดำดีใจห่าวผู้สาวเก่ามาเพิงผ้ายืมหนี้ยืมสินได้โอกาสล้วนล่ามบัวตอง มรสุมชีวิตยังบ่สิ้นหวังสิมาเพิงผ้า กู้เงินดื่มเงินกับเศรษฐีท้องดำแต่กลับ ถือกล่วงล้ำในอดีตลื้อฟื้นเรื่องอดีตไล่คุ้มกอดคุ้มปั๊มและหนีลงเฮือน ลิขิตรักสายโลหิตหมอลำดีวิสกุลจากจังหวัดชัยภูมิหนึ่งเพชรเมืองชัยกำลังนำเสนอพี่น้องแฟนๆกัน ผู้ฟังเอ๋ยลิขิตรักสายโลหิตบ่ให้ซาเสียเวลาเฝ้าเข้าเรื่อง หวนมาหอดพอเศรษฐีต้องใช้ผู้แค้นเครื่องลูกสะใภ้จนจนบ่ยอมรับให้ยังสิทำลายหน้าต่อไป พอเศรษฐีต้องใช้ผู้ผูกใจเจ็บลูกสะใภ้คนตกคนจน หาวิธีจะทำลายครอบครัวของบัวตองกับชัยวุฒิพอเศรษฐีต้องใช้ต่อนิทานในฉากนี้พี่น้อง
เหลือแห่งของคอยท่า ว่าสิเป็นดองแม่จินดา เลนูลาเป็นไพ่ปู มาพินิจคิดดู สอยทองคำไปมั่นไว้ ลูกชายคอย เอาไม้อีกครอง โอ้ยนี่น้อง มน
ครับพ่อ
จากว่าพอเป็นอีหยังมือนี่แหม่
ว่าจังไดพ่อ
เอาก็สิบ่พอคืดยากจังใดต้นก็คือกันยับเข้ามาไกลๆพอมีเรื่องสิปรึกษา พอนั่นแล้วคิดยานแต่บา ห้าแม่กินดาแล้วมาท่วงคำมั่นสัญญาด้วยที่ว่าเล่นู่บ่ได้เป็นลูกไผ่จนป่านนี้เสียจังใด
แล้วพ่อมีความคิดอ่านมาจังใดเหตุการณ์ไปข้างหน้าข้างใดพ่อเสียจังใดพ่อว่าเบิ่งดู
มน
ครับพ่อ
คือตอนนี้นะ พออยากได้เล่นู่มาเป็นลูกสะใภ้ในบ้านหลังนี้แห้ง
มันต้องแน่นอนอยู่แล้วลูกสะใภ้บ้านนี้ต้องเป็นสาวเลโน่คนเดียวเท่านั้นพ่อ
แมนฐานะจังคอยสิสะสมกันเด้
แมนแต่ว่าตอนนี้ไอ้ชัยวุฒิอยู่กับสาวบัวตองบุแม่
หยุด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  จะมาเอาเรื่องบักอันนี้ให้พอฟัง แค่ลูกชายคนเดียวมันก็เฮ็ดให้พอเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีไปแห้งแล้ว คือว่าจังสีเดมอนตอนนี้นะ พอคิดว่า พอสิกำจัด ควายตัวที่พอน่ะ แบ่งให้มันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซะเด้
มามาลูกหลามา ย่างย่างน้ำกลนแม่มา
ควายตัวนั้นนะ
แม่น
เฮ็ดจังไดพ่อ
ลูก
เอายาเบียร์จังไดล่ะเนาะ
ยาเบียร์
เออ
พ่อเศรษฐีธงชัย
โอ้ตาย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 
เอา เสียงไผมาหน้าบ้านพ่อ
ก็
พ่อเศรษฐีธงชั
เออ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 
ย
เอา
ว้าย เสียงคนอยู่อยู่ลูก
อยู่อยู่
มน
อยู่อยู่
ไปเบิ้งดูลาไปไปเบิ้งดูไป
เอา
เอา
โอ้ยว่าแม่นผู้ใด บัดได้แท้แม่จินดานี่เอง ขึ้นเฮือนก่อนแม่ขึ้นเฮือนก่อน
ขึ้นขึ้นเลยบ่ลูก
ขึ้นมาเลยพ่อ
ขึ้นไปเลย
มามามาพ่อ
เอา
ฮะ
เบิ่งดูนี่ไผมา
เอาเต่าจินดา
เอาเจ้าเป็นเหตุจังสั้น ขอเท่าธงชัยหยับเข้ามาใกล้ๆข่อยแน่เท่านี้
ให้ข่อยยับไปไกลอยู่เตี่ย
หยับเข้ามาใกล้ๆเอา
จักสันข่อยเข้าไกลเด้อสันเด้อ
เว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้าใกล้ส่งนี่ข่อยกับว่าเอาเด้ เจ้าหู้บ่ว่าข่อยมาหยังโดนี่
เอาเจ้ามาอย่างสันขันเจ้าบ่มาเฮียน
อย่ามาเฮ็ดเล่นกับข่อย ข่อยเป็นคนจริงทำจริง
เว้ย
รู้บ่ เอา
รู้หยังล่ะ
เอาเจ้าคือทำข่อยแท้
บ่ท่านจังไดเฮียนข่อยเนาะเจ้ามาหาข่อยเองเด้เนี่ย
เออก็ยังว่าอยู่เจ้าคือส่งไห้แท้มือนี้เจ้าเป็นหยัง
ข่อยบ่ ข่อยบ่ได้ให้ข่อยบ่สิเป็นอำเภอมันผัดเป็นวัด
โอ
โอ้ย
้ย
คือว่าถามเนี่ยว่าข่อยมาอีหยังธุระหยัง
ปาด
เออ ว่าดิ
ข่อยก็ลืมถามตัวละสะพอเจ้าใส่สุดสีแดงจึงครึ่งละเนาะ
โอ
เว้ย้
ย
เหลียงเออเฮออยู่ทางบ่เบิงแท้เนี่ย
อันนั่นกระได
เหลียงจังไดสีเขียว
โอ้ แม่เท่าหน้าเท่าหลังบ่ลูก
ชมพู่ เอา เขาเลยสิว่าตาบอดสีเบิดบ้าน
คอยนะมาทวงคำมั่นสัญญาจากเจ้าเจ้ามันไว้เฮ็ดหยังเจ้ามันแล้วบ่แต่งให้ลูกชายน่ะ
นั่น
เจ้าว่าจังไหน
เจ้าเจ้ามากับไผเกาะข่อยก็ลืมถาม
ก็ลูกสาวข่อยจังไหนมันบ่หันหน้ามาซื่อๆ
ว่าที่ลูกสะใภ้ข่อยก็มาตี
แม่นแล้ว
ป้าดคือสิดีใจเนาะ
โอ้ยเรนูลูกแม่ โอ้ยใส่จังสันลูก เอ้ยเป็นอย่างลูกไปเว้ากับว่าที่ปูก่อนลูก
ไปบอกพ่อไปบอกเจ้านะ
เอา ลูกผู้ข้าคือให้ว่าจังสัน
อยู่ใส่ละอยู่ใส่นูอยู่ใส่ลูก
ยัง
ให้ว่าจังไดสันบ้างนึงนะ
ให้ไปจะจะมาถามยังอีกฮะ
ให้ ให้ไม่ดูลูกคือเป็นตาฮักแท้
บ่มีอารมณ์
อุ้ย บอลเลนน้ำ
นี่พอเศรษฐีธงชัย
ว่าจังไดว่าที่คุณลูก
ว่าต้องมาบอกว่าเจ้าก็ลูกดอก มันก็บอกว่าจ่าเจ้าคือบอกว่าเจ้าบอกลูกบอกเต้าได้ฮะ มันจะได้บอกได้จะได้บอกได้แก่กูเดี๋ยวมันเป็นมันได้จริงๆด้วย
อ่าเครียดแห้งเถอะ
ฮะ เจ้าจะได้หลายแต่ตีบัวตองน่ะฮะ
นัว ใจเย็นๆก็ลูกหลา
มันเย็นมาได้ดอกใจมันร้อนคือไฟน่ะ
เอาไฟแบบฮอนๆก็ได้ตัวลูก
บ่ต้อง
อย่ามาไกลๆพอสิเว้าสู่ฟัง มันเป็นจังใดก็ตามสร้างพอเอาเล่นูเป็นลูกไผ่คือเก่าละเนาะลูกเนาะ
เอาเลยน้องเป็นลูกไผ่
แย่
พอปะนี่ลูกเจ้ามันยังอยู่กับอีบัวตองอยู่เลย
นัว
มันอยู่มาเจอหยัง
ทำตัวแบบนี้ น่ารักที่สุดเลยลูก พอขอเบิ่งคักๆมันสิเป็นจังใดก็ตามสั่งลูกสะใภ้คนนั้นมันบ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีพอ เล่นูจำได้บ่ว่า นับตั้งแต่มือนั้นเป็นต้นมาที่มันเข้ามาบ้านหลังนี้ พอได้ปั่นมูลปั่นมังให้มันเรียบร้อย ไปอยู่ทางหัวไห้ไปนะ มันได้หน้าไปแค่สิบไหล
โอ้ยแบ่งไปแล้วสิบเลย
คุ้ยบักตู้ขี้ตาเท่านั้น
ตัวเดียวแม่
แล้วบัดนี้ให้นูลองคิดเบิ่งเด้อว่า เดี๋ยวนี้พอกำลังมีแผนการเลยลูกล่ะ
แผนอีหยังปู่
อ้าว กับแผนนั้นก็หมายถึงว่า เดี๋ยวนี้มันมีคุ้ยสั่งอยู่สั่งกิน
อืม
พ่อจะต้องเอายาพิษตัวเนี่ย ที่พ่อสิทำลายครอบครัวของมันเนี่ยไปเบียกคุ้ยของมันซะเด้อลูก
เออ ฮะ
เบียร์ควาย
อีปู่ว่าจะไหนเกาะ
พ่อสิเบียกคุ้ยบอกใช้วุฒ
ไม่
เฮ้ย
เบียร์มาได้เบียร์มาได้เบียร์มาได้เบียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นัวเป็นอย่างลูก
มาได้
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหน
เป็นอย่างอย่างกัดลูก
เรนูเป็นหยังลูกเป็นหยังเรนู
นัว
ที่เป็นเบียร์ควายใช่หมดเจ้าเลย
เป็นหยังลูก
เป็นยังดูนี่
เบียร์ควายใช่หมดแล้วหนูจะได้กินควายนะ
โอ้ย
โอ้ย้
โอ ย คนละควาย
แม่นโง่หือปึกก็ได้นี่ เขาสิเบียควายไถนา
เอา อีปูก็คือบอกว่าควาย ควายคอควายเข้านาเจ้าคือบ่บาแน่
พอกะว่าคุ้ยตัวเนาะ
เฮ้ย ควาย
ปากพอมันบอกกว้าง
โอ้ยอีแม่ ขอยาดมเนี่ย
เป็นอย่างลูกเป็นอย่าง
เป็นอย่างเล่น
อีพอใส่ยาสีฟันรุ่นไหนน่ะ
กูใส่เกียร์
อีปัว หมายก็มาเจ้ามีแผนอยู่ในหัวหัวสมองเจ้านี่แหลมเฉียบขนาดเลย
แม่นลูก
<laughs> ชั่วได้ใจอีหลีลูก
เอา
เอา
มันสิลงเฮือนได้บ่ล่ะ
กะย่วงแม่
ยอง
แสดงว่า มือนี้เขาต้องร่วมแผนกัน
แม่น
ฟ้าออกไปให้ไปหน้า
แต่ว่า เดี๋ยว
ฮะ
ไผสิเป็นผู้เบียร์
พ่อเองมน
ครับพ่อ
ยาที่พ่อซื้อมาอยู่ใส่ลูกพ่อเอาไว้ตู้น่ะไปหยิบมาดู
ตัวนี้บ่พ่อแม่นตัวนี้บ่
อีปู
ฮะ
โอ้
ถ้าสมมติว่าควายไอ้ชัยวุฒิตายแม่นบ่
ชอบใจ
แม่นลูกล่ะ
ไอ้ชัยวุฒิก็ต้องเลิกกับอีโบตอง
แม่น
แล้วก็ต้องกลับมาหาเรนูแม่นบ่อีปู
แม่นเหรอลูก
โอ้
เรนู
นัว
จ้า
ปูลูกปู
เอากะว่าปูตัวล่ะ
เออ
หยอกปูเจ้ากับว่าหูเนาะพอต้องใช้ก็ได้
แต่จังสั้นนะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ให้เลนูได้สุขสมหวังเฮาน่ะเฝ้าไปให้ไปนะเอาอย่าไปเบี้ยคุ้ยมันเนาะลูกหลานเนาะไป
โอเซเป่าไปตีปูไป
ไปเท่ากินได้เจ้าก็ไปน้ำกัน
ไปไปไป
สามคนเฮาอกอ่างแค่แอน แน่นอ่างบ่มีสูตรเหลือใจเดบักชัยวุฒิมันสร้างทำนอลงได้ เฮาสามคนต้องทำให้ วางยาผิดควายให้มันตาย สาแล้วจังสีสวง ฝ้าวไปหน้านอทงกวง อย่าล้อสา ว่าอยู่นาน โอ้ย มาเร็ว ฟ้าว ป้าเท่ากินดามาฟ้าวไปกันเถอะป้า
ไปปูไป
เดินไปนาไปนาไปนาไก่ป่าน้อยยาคาใส่ลายตีนต้องต่อยต่ำเลยลวงลำลวงลำลัดทงลงหนองข้างตะของทางเลาะปลากระเจียวทางเจียว เดินไปนาไปนาไปนาไก่ป่าน้อยยาคาใส่ลายตีนต้องต่อยต่ำเลยลวงลำลวงลำลัดทงลงหนองข้างตะของทางเลาะปลากระเจียวทางเจียว ป้าเท่ากินดาเฝ้าไปกันที่หลับปะ
วางแผนการเรียบร้อยคอยฟังเรื่องสิเป็นไป คนจะไล่อัปปียอมบ่มีหนทางจนใด ถือเอาห่อยาพิษมุ่งลงไปหาตรงไห้ตรงหน้าของชัยวุฒิ พอเศรษฐีต้องใช้วางแผนกับแม่จินดากับเรโน สิว่างยาพิษ ไว้มรดกที่มอบไปลูกชายไปเพราะว่าถ้าสิ้นมรดกตัวนี้แล้วหวังว่าชัยวุฒิสิว่ามีสินทางหาจิตต่อไปพี่น้อง
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ
มรสุมชีวิตของชัยวุฒิกับบัวตองยังบ่สิ้นหนี้สินยืมมาเริ่มพอกพูน ชัยวุฒิจุงควายออกไปตรงไห้ตรงหน้าตามปกติไปรอมันนี้
จุงเอาควายมากตู กินหญ้าอ่อนใบพวมเขียว กินตัวเดียวตามคันนาให้อิ่มเต็มนอนในท้อง บักตู้เอ๋ย ให้มึงวนอยู่กับมอง ป้อนกันลงไปนองนอนใน น้ำให้เย็นสวง หอดเวลาบ่ายสอง พอสิมาเอามากตู ขึ้นไป ไว เป็นห่วมเฮือน ในวันนี้ มาตูมา มากินยาอยู่รอทงรอน้องหิมาตู มื่อนี้นะนะ พอสิไปขุดขั้นแท้อยู่ฟังทั้งฝุ่นก่อน บักตูพอสิผูงไปกินยาอยู่รอนี่เด้อตูเด้ออย่าสิดื้อสิมึนไปใส เดี๋ยวถึงเวลานะนะ พอนะนะสิมาเอาเข้าบ้านเอาเด้อตูเด้อ พ่อไปก่อนเด้อตัว
เรนู
ฮะ
เท่ากินดา
ฮอดเราตีพอท่องใช้
นี่ล่ะหน้าทงนี่ล่ะที่คอยปั่นให้มันน่ะ
โอ้
แต่กี้แต่ก่อนมันคือหกคือเหีย
ย
จังใดมันจะมาเปลี่ยนออกกระดักกระดอ้
โอ ยเขากะขยันเอาไง
นั่นน่ะเห็นบอกกล้วยตัวจอยๆที่คอยปั่นให้มันเดี๋ยวนี้มันก็ยังจอยคือเก่า
ข่อยกะยังว่าสิวาอยู่
ไอ้ ปู
ฮะ
ควายตีดัน
เออ
ป่า
เป็นหยัง
ไม่ต้องเบียร์มันดอก
เป็นหยัง
ไปก่อยซอยจูกินรถ
เว้ยเอาไปทั่วไปทีบ อา
อีปัว
มน
ว้ายจังไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยัง
สีเบียร์ควายเขาอีหลีเตี๋ย
นัว
ฮะ
ให้พ่อถามคักๆด้วย นูยังอยากเป็นลูกสะใภ้ของพ่อบ่
อ้าวอยากเป็นละเนาะ
ถ้าอยากเป็นนูต้องใจ พ่อผ้าดีก็ต้องดีพ่อผ้าสัวก็ต้องสัวสิสัวหรือสิดี
เออจัวจัว
สัวก็สัว
จ้าเบียร์
สัวกะเบีย
เบียร์เลย ใช่
มน
อีปู
นางเอก
ไปเจ้า
อย่าทำเป็นเรื่องมากนะ พ่อว่าเอาเป็นลูกไผ่
แม่
ต้น ต้นจับเสียกไปเด้อ ม้วนเอายามานี่ พอสิเป็นคนจัดการ
มนจับ
ฮะ
จับควายไว้
จับยุติ
จับตัวเนาะ
เอา โอ้
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
เอา
มันคือแห้งแท้
ควายจังใดขึ้นนั่นได้ตายเถอะเท่าทงไส้
ตายจังไหนถ้าได้เบียร์อยู่แม่เนาะ
สิบ่ใจ
โอ้ย
อีแม่ตีนควายสิดีเจ้าดิ
ว่ามันเปียบ่แห้งแล้ว
โอ้
ฮะ
ห่วยห่วยห่วย โอ้
เป็นอย่างนัว
เอายาจังได้มันคือสักโดนเทมันคือบ่ตาย
ฮะ
ไม่เจ้าซื้อยามาถือกว่าเดี๋ยวนี้
ก็ถือกตัวเนาะ
ถือกจังไดมันคือบ่ตายเจ้าเบียร์ไม่ดู
อุ้ยมันยกแรกยกแรกช่วงทดสอบ
โอ้ยมามี เฮ้ย
เอายกสองค่ะน่ะ
เอาเมีย
มันตกตาย ตายอย่างเดียว
โอ้ยตายไปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เมียเนี่ย
เว้ย เว้ยตายแล้ว
โอ้ยตายบ่ตายจะซื้อมันแข้งคอ พี่ปัว
หัว
ตายแท้ตายแท้บ่พอต้องใช้บัน
อุ้ยเสียขลดยารุ่นนี้ดีคืออย่างนี้
ขัน
มนเจ็บยากกว่านั้นไปดีๆนะ
เฝ้าไปตัว
เก็บหลักฐานไว้
ไปทางไหนไปทางไหน
ทางพี่ทางพี่ทางพี่
ไปทางไหน
เร็วๆ
อ้าว
อ้าว
กูจอกกระตกลงกันก็ได้ไปที่ไปทางไหน
ไปทางพี่ติ
ไปทางนี้ทางนี้แม่เนาะ
บัวตองนางเอาเสียมค้อนกะคูน้อย หาขูดก้นเอากะปู มันพากันแปลงหูอยู่ให้นะอาศัยซอง ปูกำคง มันแห่งพากันมนแก่ คันแทหูบากง่าย ได้แล้วเอาไปแกงใส่ ผักสีหอมหรืออ้อมขัว มันนัวลิ้น แม่นอีมา น เดียน้องเอ๋ย จ้าลูกหลา
ครับแม่
สุใจสมัย มื้อนี้แม่พามากลอีกกระปูก็ได้เต็มคูเต็มตาแล้ว แม่สิพาขึ้นเมื่อ ไปหาอีพออยู่เถียงหน้า ป่านนี้อีพอใช่วุฒิเฮาคือสิหิวข้าวแล้วบักลาได้บ่ลูกลา
ได้หลายอยู่ด้วยครับแม่
โอ้ได้หลายอยู่แม่ก็ได้หลายหลายแม่ก็ได้เต็มกับคู่แล้วนี่ไป
บัวตอง บัวตอง
ขึ้นแม่บ้านหาพ่อไป
อ้าวมาแล้วติเดี๋ยวนี้น้อง
เอ้า ใช่วุฒิ
เป็นยังได้ไปคุดที่ปูได้หลายบ่เดี๋ยวนี้
พูดน่ะอีคู่เต็มอีปูเต็มกับคู่เลยเนี่ย
ป๊า ด พอดีเลย ไอ้กำลังหิวเข่าวอยากกินอ้อมอีกับปูใส่ผักซี่เล่าคือสิแสบสันได้ไอ้วานะ
โอ้ยคันอยากอีหลีนั่นบัวตองสิเฮ็ดให้กินดอกพอดีลูกก็อยากคือกันบักลาอยากบ่ลูกหลา
อยากอยู่ครับแม่
เบิ่งดูไอ้ไปขุดคันแท้อยู่ทางผุนมาก
ใช้บุญมาแต่ใส่ก่อน
ไปขุดคันแท้มาสันเด
โอ้เมื่อยๆคือสิหิวข้าวเนาะ
แม่นกำลังหิวหิวหลายความได้อนี่บัวตองไปไปเข้าบ้านเขาถอบไป
แดดก็กำลังฮ้อนๆ ขั้นจังซั่น เอาเอากล้วยนอนน้ำสะก่อนกล้วยเฮาอยู่ไส
เอาไอ้กระผูมันไว้รอหนีตัว
เอา
เห็นว่าล่ะบัวตอง
เอากล้วยไปนอนน้ำแล้วก็เอากล้วยไปเข้าโฮมสะก่อนเฮาจังค่อยไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
ไอ้ว่าไอ้ผูมันไว้หนีคักๆได้เดี๋ยวนี้ค่อยบักตัวนะ
ปลูกไว้นี่อยู่ไสคือบ่เห็น
น้ำหาไม่ลูกสุดใจควายเข้าไปใส่ว่ามันมันขาดไปทาง
เอา ไปแม่ลูกหลา
ว่าแม่นเสือก
ใดเราบ่
ว่ามันมันไปแก่
มันขาดบ่ครับแม่
ตัว
พุ่นติ
ไปทางใดเราบ่นี้
เอา
ตัว ตัวไอ้ตัว อ้าวไปทางใดเรา
ใช้บูดผูกไว้ใส่เป็นหยังคือบ่เห็นหาแก่ใดก็คือบ่เห็นเนี่ย บักตู้
อยู่ใต้หัวมะขามกับบ่มี
เอา บัวตอง
ตู้
ทั้งพี่น้องอยู่ทั้งพี่
เอ้า
พี่มันนอนอยู่พี่แหม เบิ่งดูลูก
โอ้ย แม่ละวายแม่นคุ้ยไปใส่
เอาเสือกมันขาดตัวนี้บัวตอง
โอ้แสดงว่ามันขาด
จังหวะนั่นตัวมาหลักนอนจังใดอยู่สิ
มันห่อนตัวนี่
ไอ้ก็คิดว่าจังสั้นล่ะมันอยู่ไกลใกล้น้องพวกสันเดไอ้ว่าน่ะ
ใช่วุฒิบ่เอามันเข่าโฮมจังสันแล้วขั้นจังสันบ่ตองว่าเอากล้วยไปนอนน้ำแล้วก็ไปผูกไว้โฮมพุ่น
ไป ไปไปไอ้
เฮาจังค่อยเข้าบ้านเนาะ
ไอ้หิวเข่าแห้งแล้วปลุกเอาควายบักตัวเข้าเข้าบ้านไปบักหลาจูงเอาเสือกเร็ว
จ้ะ บักตู้ ตู้ จูงเอาลูกหล่ะ
ตัว
ตู้ ตู้เอ้ย
ตัว
ตู้ ดึงเสียกมันดูลูก เอา มันเป็นหยังคือนอนทับ
มันคือว่าเตือนล่ะลูก
ว่ามันไม่กินยาอิ่มคักอิ่มแน่แต่แม่มันนอนคักนอนแน่แต่ครับแม่
ตู้
ตัว
ตู้ ลุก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  ไปแม่สิพาไปนอนน้ำ
นะ
เสียกมาเบิ่งดูลูก
โอ้กูเมีย
ตู้
ขุดปูก็ไม่ได้พัดโตดอก
เอา
เอา
อย่าเจื้อนหัวกะมาติ
หัวกะมา
จะไปทงใด
ไปจงปูนไม่ได้ปูจักโต
จังบ่ได้ โอ้ยบ
หากินว่าหมันหากินว่าหมันหากินว่าหมัน
บัวตองกับลูกได้ตั้งว่าเต็มคู่
เอา
ได้แล้วอะไรเจือน
พอดีแล้วมันสิปวนสู้กินเอาไม่ยังล่ะ
ตู้ ควายบอกตู้มานอน อยู่กลางเดินนี่ก็ยังว่า
เอาคือบอกมันลงนอนน้ำ
ปลูกเอามันอยู่นี่ล่ะบักตู้
เอาไต
ลูกแม่ตู้
ตู้
ลูกแม่ลูก เอากล้วยเขาเป็นหยังบัวตอง
มันคือบ่ติง
อ่ะมันไปยังหัน
ชิงมันก็อุ่นๆอยู่
กระจังหวานั่นตัว เอาบัวตอง กล้วยเขาเป็นหยังคือน้ำลายฟูมปากชนีแล้วน้อง
ฮะ
น้ำลายกล้วยเขามันคือฟูมปากออกมาชนี
กล้วยน้ำลายฟูมปาก
แม่นแล้ว
แม่ครับ ขี่ไหลดาบความด้วยครับแม่นี่
เอาบัวตอง
จ้า
ควายเฮาบ่หันใจแล้วแม่
ฮะ
ควายบ่หันใจแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
สั่งว่าแต่ใช่บุตร บักตู กล้วยบักตูบ่หันใจอีหลี
แสดงว่า แสดงว่าควายเฮาตายแล้วติบัวตอง
กล้วยบักตูตาย
อ้าวอีตองไปหา
บักตู
ตู้
บักตู
แม่
เฮ้อ
คุย
เป็นอย่างไรเจือน
แล้วบักตู้
โถตู้
นะ
บักตู้ขึ้น
ตายอีหลีทีเดียวเนี่ย
ไปที่ไทย
เขาตายอีหลีเดียวนี่ไอ้เจือน
ตายครับแม่ป้า
แม่มันนี่มันเป็นงูกัดมันตีละ
ไม่เบิ่งนี่ด้วยจืน
ไอ้เจือน ผมว่าว่าเป็นงูกัดดอก น้ำลายฟูมปากแบบนี้นะ
ขี่กระไรดาก
ผมว่ามันต้องถือ คนเบียร์ยาแน่นอนเลยไอ้จืนผมว่านะ
แม่นผู้ใดสมาเบียร์ควายกูแทบบันเนละ
สร้างสัวกับดอกกระเดีย
มาใจลายใจดำ เบียร์คุยบ่ตองตาย
ตู่ พ่อแห่งมีเจ้าผู้เดียว ลูกเม็ดตู่
บักตู่ ขึ้นมาหาแม่ก่อน
หุ่นมั่งสังขยา
เดี่ยวหา ไป และไปขวาและซ้าย ควายหมักตัวนอนตาย มองแล้วใจหายว่า
โอ้กูมาเหลียใจแถบบันจะไหนมาตาย
ไผว่าสร้างสัวแท้
คุยวันดีที่งาม เหลือแม่งู พิษลาย กัดลมเท้าลง
บ่แม่นงูกัดดอกละ ถือยาเบียร์ต้อยแบบเนี่ย
แม่นี่คือไล่ผูปากวูนพูดพวกเนี่ย
เหลือใจ เด้ง ควายมาตายอยู่รอทรง
โอ้ย
ควายมาตายอยู่รอทรง อยู่ไกลทงหัวดอน เสียใจเด้อะไรวอน ควายตายเสีย ล้างน้ำตา น้อง แก้
เป็นอะไรเอ้ย
นั่งเหลียวแนมควายตู สุดใจน้ำตา ลัง
เม็ดตู
ตายดีครับแม่
ตายคักๆตายแท้ๆตายแน่นอน
เป็นโรคอีหยัง
ตู ลูกไม่ลูก
สร้างมาเสีย เอาลมใจ ทิ่มล้วนพลัง
ควายตัวเดียวก็มาตายสำหรับบทต่อ
ที่นี่มันมั่งสังขยานี่พอนี่
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ